มาเอามาทำ
นี่ก็เน่า
สบายดีพี่น้อง
ดิฉันเน่าแต่
เปิดคลิปอีกนะ
เปิดคลิปอีกนะพี่น้องเอ้ยหลังจาก
แตนแตนกูแตนแตน
พักผ่อนบางอย่างนี้เนาะ ขี่รถมาเมื่อยก็เลยพักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อน เตรียมตัว
ถ้ากระจ้าไผ่บ่ได้ไปไหน
แล้วบัดนี้ห้างก็สิไปเลาะแจก
ถือธงไปนำเถอะ
แจกของเนาะแต่ละเฮือนพี่น้อง ไปแจกแต่ละเฮือนแล้วก็ติดตั้งอันนั้น ไปรีวิวหรือว่าส้มบ้านคำบอนเด้อพี่น้องเนาะว่าเฮือนเขาจะอยู่จังไดเนาะพี่น้อง
เป็นธง
ช่วงนี้เขาจะอยู่บ้านหลายอยู่พี่น้องเพราะว่า
บ่คืนจับมือ
ให้สวนกะแล้วเลยเนาะพี่น้อง
มันบ่หลายดิ
แล้วเขาจะมาอยู่บ้าน เห็นคนอยู่บ้านหลายอยู่ วันนี้เราจะไปแจกแต่ละหลังคาเฮือนเนาะ
ทงละแต่
ไป ทีมงานพร้อมนะวะนี่
เอา
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วจ้ากำลังนะ
พี่น้อง
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
ตากแดดพากันตากแดดมามุม
เที่ยงเพศพี่น้อง
ขี่รถกระซ้ำย่าง
สาม
สามนะ
ให้เพื่อนละเต้ติ
จะมีใส่อาโป
แต่ละหา60
ป้าแต่ละ60,000ปฏิหาร
ไปถามอยู่หานี่เขาจะขายหน่วยสามสองหน่วย5,000อยู่บ้าน
เออ
อยู่บ้านเท่ากันคือกัน
ก็คือบ่หายเพื่อนละสามหน่วยเพื่อนละสาม
เดือนละสามแต่ว่า
เอาเพื่อนละสามจ้ะ
เดือนละสามมีแดดเบิดก็เบิด บ่เบิดก็บ่เป็นหยัง
มาหายซา
ไป
เพื่อนละสามหน่วย
ร้อนร้อนร้อน
ป้าเราคนกันมาเดี๋ยวบอกว่าบ่ให้มาเอ้าบอก
ไอ้พินมาเลยพี่น้อง
คนกันมาอย่า
ไอ้พินมาแล้วพี่น้อง คุณอ่ะ
อีห่านี่ก็พักไปจอก มันแหละ
อยู่เลยค่ะ
เออว่าเดี๋ยวอ่ะ
ยกเคยมันติ
ไหวเนาะค่ะเดียวหนึ่งเขาโทรไป
โดนไอ้ซุปไปดิ
สิรับเหรอ
เห็นพี่สุกก็ยิ้มไม่ออกเลยนะคะ
ไป
ไปไปไป ลงมาลงมา
ออกว่าลงมาว่าสองเลยตา
อาจูอ่ะ
มาเอิดกูจู
อ๋อนะเคยกระตาตัวนี้มันเป็นอันนั้น
มาเอิดกูจูได้
นี่
ย่างเอาไปเลยเนาะ
มาน้อยๆเจ้าคนที่ซื้อกรอบ
อยู่นี่มันมีแต่สามเพื่อนป้าเป็นก้อน
เออเอาลงมาใหม่นี้ปะ ถ่ายรูป
ไป
เอาไปได้
นักเติบแล้วพี่น้องมันมี
ผ่านประธานมาหน่อย
ท่านประธาน
สบายดีนะว่าเลยติลูก
สบายดีเบิ้ง
สบายดีนะว่าเลยติ
ฮอดเดี๋ยวพี่น้อง อันนี้บ้านไอ้ต้น เอาของมาฝาก อันนี้มีสองครอบครัวเนาะแม่เลยเฮาต้องเอาให้
ให้เด็ดปลา
สูสูสูอย่าสวบกันเด้อสู
โอ้เสียวไข่
แม่ก็อันนั้นยังวะ เออ วง
เอาไข่ให้หกหน่วย ให้เราถือไข่
เดี๋ยวเฮาบ่เอาธงยางมานะ
ไข่นี่เขาจะขายหน่อยเถอะ
ออกไปให้กับมาเด้อว่า ลงมาเดียวจะมา
เออเอามาบ่มาเพื่อ
บ่แล้ว
เอาสิใส่ด้วยไข่เนาะ
อันนี้
เดี๋ยวอีติไปเอาธง
คือว่าจะถือเอา
ถือเอา
ถือเอามันก็บ่ได้
นี่เราก็เอาไปไว้ขวดเราหาข้าวนึง โอ้ยมา
เอ้ยโอ้ยอะไรนี่นะหมาค่ะ
เจ๊
ดีเพิ่นที่เฮยจับกัน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวหน้าไปเลยเนาะ
แล้วแล้วแต่คือบ่แล้วก็ปูกิน
กระปูกิน
เออปูกินมา
ปูลายเนาะ
ที่กระปูร้ายบ่
ได้กระปู
จับมันเป็นให้แค่ไปขวายอยู่เด้อ น่ะ
ก็คือบ่จะบ่อยากกระปูหน้าดอก
โอ้ยเห็นแต่มา
ของแสบหน่อยซุป
อันนี้
ของนึงนะเหือนกับ
อยู่ไส
นะเหือนข่อยนี่
ขอแม่ที่สุด
ปูกับหอยพอดีแหละเมื่อจังเอา อยู่เมื่อเดี๋ยวนี้ว้าว
ไปยายอันนี้เขาเจ้าคนเดียว
ปล่อยนะคะคือ
ออกมาแต่เช้ายังไงยินว่าไอ้โทรมา
หน่วย สองครอบครัว นี่รับปลาปอง ไข่
ไข่สามหน่อย
ไข่แพงอยู่ดีแล้วหนึ่งสามหน่วย
แม่นั่นแหละ
ต้องหน่อย 6,000 3,000
นี่
ไป ไปเพื่อนใหม่เอาเพื่อนนั่งนี้
ไปน้องอาโปเราหามกัน อย่างไปเถอะ นี่มาบ้านหลังนี้กัน โอ้ยดับจับเป็ดเขาเมื่อปีนบ้าน
ตีบถือไข่ เออ
เออให้วินพาหลอกไป
ไปเอาให้เพิ่นก่อนอยู่นี่มีเพื่อนเดียวเนาะ
อืมเพื่อนเดียว
ตัวเดียว
นี่
แล้วให้เดี๋ยวเบียกแล้วงานเบิดหรอบ่
แล้วเลย
เดี๋ยวเบิดแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็สิมีคนอยู่บ้านแน่พี่น้องเพราะว่าปกติเพิ่นก็อยู่แต่ให้
นี่
ไป
เงินตาม
เอามาในน้ำ
นี่ลูกกี้นี่เงินตาม
เงินต่างวะ
ไปหาอันนี้ ไปวัดก็ได้เอาปิดปากก็ได้ไป
โอ้จำ
มันยังหลายยังหลาย
บ้านมีจักหลังนี่นะ
ปวดยึดป้ายแต่ทิพเนาะ
ไปสิไป เอาของมาแจก
เอาของมาแจก
เอาเฉพาะเฮือนที่อยู่ ที่อยู่หั้นนะ
แม่นแล้วก็
เพราะว่าของมันสิบ่พอคันมัน78ดัง 80 ดังเฮือนนะ
มีอยู่ว่าเพื่อนที่เพิ่นบ่อยู่
ผู้อยู่ผู้บ่เนี่ยช่วงนี้ ยังมาแดงได้ผู้
งามแรง
ลูกสามหน่อย
ไปล้างนี่ อันก็
เลือกอันนี้ก็ได้นะ
เนี่ยล้างนี่ไปล้าง
เฮือนเดียวสองเฮือน
เพื่อนใช้สลัง
เฮือนเดียวกันสองหลัง
ก่อนนั้นมันไหน
เพื่อนได้ปะ
อืม
ดามีของหนักคนหนึ่ง จักถึงเขาบอก ก็ ไอ้ดีนี่คือไม่มีของหนัก
มาเอาเงินเพิ่นนี้ไหมนะ ของเพิ่นมันมา
อยู่กับใครนี่
สบายดีเด้อ
ไม่ไปล่ะ
เลือดกระไผ่
กินข้าวเพื่อนหรอบ่
กิน
กินอะไรยังกิน
กินได้
โอ้ หางดีถ้าแบ่งมันเป็นยัง
อ้าว
ไป
อะไรปีนไก่กิน
เด็กน้อยอยู่บ้านนี่มารยาทดีเลยพี่น้อง
มีไก่ขายอยู่ว่าแถวนี้ซื้อไปเห็นเอาเฟืองมา
จับพวก
เขาจะมีเฟืองเผาปะล่ะ
ตั้งหน้า
มันมีแนวเผาได้ นี่เด็กเกิดก็จะไอ้วินน้องหูว่าใครเป็นเพื่อนใครเพื่อนใครมา
เป็นเพื่อนที่จะทำ โอ้ฟ้าไม่ซื้อทีเดียว โอ้
อ๋อ เรื่องเพื่อนมัน
กับไข่สามหน่วย เพื่อนละสามหน่วย ไข่แพงหลาย เลย
ไป
ไป
ใส่รถไถ
เอาใจรถไทยมาเลย มาแต่ว่าไปวิธี นั่นนะ เพื่อนเขาตูน
เยอะแยะผู้สองมาเนาะบริแจกที่นี่
ตัวเดียวนี้ก็เสียแล้วเนาะ
เสียชีวิต เนี่ย
เสียบ่ชองแมว
เดี๋ยวมันโกง
โอ้มันเผา
แกงใหม่แกงใหม่ ตาบ่ชอง
จะแม่นบ่
แกงใหม่
ใช่ ไปสามหน่วย เอาซองมาฝาก
สี่บึ้ง
แล้วไก่มาให้ทอด
เออเห็นเหี้ยนตัวไหน
ผู้มอน
ตัวแล้ว
ตัวนี้เฮือนในคู่
กินเป็นเนาะ
เฮือนในคู่น้องพี่น้องคู่บ้านคำบอน
คุณมอนมันไปใส่ไปอยู่เหรอ
ไปเดี๋ยวเพิ่น เอาไปหา ผมไปแล้วเดี๋ยวไปเอาโหดมา
นี่พี่น้อง แจกให้ เพื่อนคู่มอนเนาะเพิ่นเป็นนายคู่สอนนักเรียนอยู่บ้านคำบอนนี่แหละ
เคยไปสอนอยู่บ้าน
บ่เคยจะเทื่อ
ไพ่สาวไปสอนอยู่บ้าน
อันนั้นอยู่บ้านหัวผู้ผู้
ไป
ไป
มาสว่างยามเพลเพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำพี่น้อง
ยามเที่ยง
เอาเลยเอาเลย
นี่
ไปทางไปมุ้ง
ตีไปเลย
มีเด็กตามไอ้ดินมา
บักขีตาสู้บักขีตา
เออ
สาวรถสาวรถ มันหมากซุกมันบอก
มีแต่หมากอ่อน
เด้หมากซุกมา สาวรถ โอ้หมากมันหลายได้ด้วย เออ
ได้เดียวไรนี่มีหมูมีอย่างเดียว ยายมาเอามีนะเพิ่นนี่
เขามีแล้วแน่นี่ผู้สาวมาแจกนี่
เรามาแจกนี่
จ้าตีนะว่าแน่
ไปเบิ่งให้บ่
ตรงนั้นดิใช่
แอมไข่ตามหน่อย
วันนี้พี่อยากใช่บ่
ออกไปนะ
ว้าวมาหน่อยไปตาหักกะดิอ่ะ
ไป
คนลาย
แต่อบเนาะ
ว้าวจะโอบ
จะโอบ
อบใช่สิอ่ะพี่ถือสองอบโอ่ง
อบโอ่ง
ของมาแจกไป
ไม่มันเล็บจ้า
ไก่สิเบิดเลยแล้ว เฮ้ยเจ๊นั่นเจ๊
อยู่กับใครอยู่คนเดียววะตัว
อยู่กับป้า
อยู่กับป่า
เนี่ยก็ลูกพูดเสียเนี่ย
ไป มามาส่งมาเฮ้ย
มาตัวนี้
เฮ้ย
อยากไม่อายเลยนะเธอ
อีอินดี้
ใจอินดี้กับใจง่ายอันนี้เนาะใจอินดี้
ไป เดินทางไปแจกต่อมั้ง แต่เจ้าหน้าที่17ว่าต้อง พี่น้อง
เอาหาหามาเอานี่นะ
ต้องว่าอยู่ที่ไหน
มีแต่คนคือบ่มีสิ่งเดียวมาเอาในแม่นะเพิ่นนี่
มาหาของมาเฮียนอยู่บ่นี่ของเฮียนอยู่บ่
คนคือบ่
ของครอบครัว
มีพ่อมีแม่นี่บ่มีพ่อมีแม่เลยนะ
เอ้า
ทั้งครอบครัวบ่
แม่
เอาอยู่จะได้ฉันมี
อยู่นำแต่สาว
แม่นเพื่อนเดียวกันเบิดบ่นี่
คนเพื่อนเดียวคือบ่หายแต่
เออ
อันนี้อันเดียว
บ่ เขามาเด่นเด้อันนี้เงินมันอยู่ถึง แต่ว่าเขามาเด่น แต่ว่าเขาอยู่แต่เขาเด้เอื้อยเขาอันลงไปฮู้ผู้เอาผัวฮู้ผู้
ถึงยังไหม
ใช้อีกก้อนที่เขาขายไข่ซ้ำหน่วย
ได้เลย
เออได้เลย
พอแล้วไป
สิเบิด ไข่สิเบิด
จูดี้จูดี้ จูดี้จูดี้อิสา
เจ้าครอบครัว
แม่นบ่เลยคนในครอบครัว
อ๋อคนในครอบครัว
เขามาเด่นมาเด่น เอายางเอายางบ่ฮอด
แต่ละครอบครัว
เรื่องผู้ใดเห็น
อาโป
นี่นี่ เจ๊ใหญ่นี่
ใช้เงินนะซื้อเงินนะไม่บัว
มาแล้วมาขายเหรอมาให้ซื้อ
บ่ได้แจกบ่ได้ มันยังบ่ทันกินข้าวจ้ะ
เพื่อนเรานั่งบ่
เออ
ครอบครัวใหม่เนี่ย
มานั่งเล่น
นั่นก็แม่นบ่
แม่นอ่าแม่น
คนในครอบครัวบ่
โอ้มันแจกแล้วตัวน่ะแจกควายมาแล้ว
บ่ทันแล้วบ่
บ่ได้ฮอดซ้ำฮอดที่เงินคุมอนลุงเงินคุมอนหนึ่งแม่อู้มาอาบน้ำ
แล้วเงินขายบ่
เออแม่อู้มันอาบน้ำเลยบ่ได้ฮอด
เอาไข่ตามน้อย
อืมอืม
แล้วพอแล้วดิเพื่อนเดียวกัน
บ่
แจกกันบ่
ยังบ่ได้ฮอดซ้ำ
เอ้า
ขอบคุณขอบใจผู้ขับบุญชู
ไอ้น้องคนนี้
อยู่ดีมีแฮง
การสะพานเด้
บ่
เออลุงมาใช้
โอ้
การสะพานเด้น้อง
ลุงมันไข่ เคยได้ยิน
แหมก็พอโตเที่ยวเฮาได้หั่น
ว่า
บ่ยังบ่ศิลบาลครับมีหัง
แม่น
แม่น
มันอยู่หลุมบ่เอ้า เฮ้ยหมอนั่นเอาดีว่าเอากัน
เดียวเอาแม่เรา
ปุ๊บครับโอ้ยหมอนี่
เออนี่น้องตั้งนาน
ให้หัวมันกินเด้อ
ซื้อตัว
เออเจาะหันพวกชามหาเจาะ
เอาให้เรากระบอก
เมื่อตัวจะไปทางไหนเลย
เอาล่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะไปเบิ่งของอยู่แน่นั่นอีก มันยังไข่อีกแล้วเฮาบ่ได้ถือมาเบิด
เออ
ฮะ เพื่อนเดียวบ่
บ่คนนี้ยังยังเอายังเด้เดี๋ยวอยู่ตึกแม่นเลยไอ้แม่ตัวทอนหันเด้
บัดชีเดือได้ตัวน่ะ
ยังอยู่บ่
เออมันยังอยู่
ยังพานะเฮาบ่ทันได้เลยตัว
ตามมาหุงเอาของมาให้
ขอบใจขอบใจหลายเด้อ
โดย
แม่มัน
เอาขึ้นไปพ่อได้อยู่เหรอ
มาเอามีเด้อ
แล้วกินข้าวอยู่เอาขึ้นมาให้
เขาจะหาหอยยานบ่ได้
ข้าวขาดค่ำเลย
หาหอยหอมหอยเดืออ้าวมันยังมีอยู่อ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะยังหาอยู่
มันหักมันยากน้ำป่าน้ำดงมันบ่มีดงหาเนี่ยเดี๋ยวนี้
อ๋อ ป่าใหม่
เบิด
ป่าใหม่มันเบิดเลยเนาะ
เอ อไผกับทางให้ทาง
พี่น้อง สองหลังมัน
ขวดนั่น
ไป
มากินข้าว
เอาเลย
คนถ้วยเดียวนี่
ได้หยังกินเนาะ
บ่มีได้บ่มี
เพิ่น
ปีงนก
เขาเปงนก
ปิ้งนกนะ
มาให้
เอา ปลากระป๋องสองเฮือนบ่
นั่นเป็นตัวนึงถึงไปนั่งนอนถึง
กับมี
เออจะถามก่อนดี
เห็นเราเลยๆอยู่ดอกเอื้อยนี่แล้วข่าวกล่องน้ำตลอดมาคำว่า
เครื่องว่ามื้อไรแม่นเขามื้อนั้นเนาะ
เพิ่นก็นั่งอยู่กระลาง
คนกู
คนหน่อยวะเนี่ย
จับ
ถึกเนาะ ไป
ไปไป
น้องกับกว่าว่าอยู่นี่
อันนี้เด้อ
เป็นใคร ขนาดน้อยสองหน่อย
เออเอา ขอบใจขอบใจ
เอาลงไป
ไป ยังเพื่อน
เออมันยังมีคนอยู่หรอแถวนี้แถวนี้
เนี่ยเพื่อนอยู่
เออนี่ใช่ตัวนี้ก็อยู่
บ่มีคนอยู่อีกพี่น้อง เพื่อนเพิ่นสิอัน ดองหน่อไม้เนาะแทน แต่ก่อนบ้านบ่น้อยก็แบบนี้นะพี่น้องดองหน่อไม้ไว้ แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นนะบ่ได้ดอง
นี่นะ
ตั้งลาง
คือกันนี่โอ้ดี
เห็นหุ่งเห็นเหืองอีสัง ตาบอดแล้ว
โดย เอาอันนั้น
2 ปี
มีปลากระป๋องมาให้
2 ปีแล้วหำบ่เห็นหุ่งบ่ได้ไปละมา
พี่น้องเพื่อนก็เป็นเพื่อนหมุดเก่าหลายอยู่เนาะแทน เพื่อนยกสูง เพื่อนใหม่เนาะ ส่วนหลาย บ้านคำบอน เดี๋ยวพี่น้องทางนั้นสิเป็น วัดเนาะ เห็นบ่ วัดบ้านคำบอนนะ บ้านเพิ่นหัน ใหญ่อยู่ได้พี่น้องแต่ว่าวัดหันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ศาลา แต่ว่าบ้านบ่น้อยฮะ บ้านบ่หลายแต่ว่าวัดใหญ่ วัดใหญ่แต่บ่มีปู่อยู่ ปู่อยู่องค์เดียว มาแล้ว เอาให้เพิ่นได้บ่
เอามา
กินโดนเนี่ยโอ้ไปเฮ็ดเมียงเนาะ
ก็เอานี่ว่ามันเบิด เด็กน้อยเข้ามาแมงชุ่มซี่ชุ่มหา
ไป
ไปมาดิ
ขอบมุกขอบใจ เออขอบคุณขอบใจนะ ดี นี่เจ็บเอง
มีรถใหญ่ครับ นี่พี่น้องบัตรบ้านคำบอนเนาะ
น้อยเนาะบ้านเขาจะ
นี่เด้อ ต่างมาหล่อบ้านคำบอนเลยพี่น้อง
แบบว่า ใหญ่เนาะ ไก่มา
เรื่องเงินก่อน
ไปอยู่เหือนอยู่บ่ ไปบ่โค ลูกสาว
ไปโค เดี๋ยวแล้วนอนเราดำหน้าเอาเดี๋ยวจะถึง
เออเดี๋ยว
ไป
โอ้ยังดี โอ้หัวเอาหากิน
ชุมนุมนะเดือดเดือดแปลงเป็ดนี่
แบ่งครึ่ง
คนจะก็แบ่งครึ่ง
เอาแบ่งที่เลย
แบ่งไปจะได้ให้เป็น
ก็แบ่งไข่
เอาอ่ะแกะ
แกะเบิ่งน้องอา
แกะเป็นหวะ
จะขอบพวกก็หกนะ
ปลากระป๋อง
เอาปลากระป๋องก็มีอย่างอันออกมา
ไอ้อ้วนนี่นี้
แล้วก็นม
อืม
เจ้าของเฮือนบ่อยู่เว้นเจ้าของเฮือน
เดี๋ยวค่อยแกะหนาแต่ว่า
ไก่มันนั่งนี่มันโฮม
เนาะ มันจะมักมานั่งซุ่มนุ่มกันเนาะ
แกงไม้ซ้ำ
นะ
ซุ่มแกงไม้ แล้วเฮ็ดบัวออกมาซุ่มกัน
พี่น้องวิถีชีวิต ซุ่มนม กินแกงหน่อไม้
แต่หน้าบ้านยังอาศัยแบบอ่ะกระต้าดิกระต้าดิ
ขอบมุกขอบใจลูกเอ้ย
โคเบิร์ดอันนี้
ครบแล้วเนาะ
เออ อยู่ดีไม่แห้ง
โดย
แบ่งเทิง
นี่นะพี่น้อง
ถือ
เบิดเลยเนาะเครื่องของเนาะ ยังในรถจักหน่อยพี่น้อง ก็แจกชำสุดบ้านที่ตั้งมาย่างเลาะบ้านคำบอนเลย
เสียงหัว มาเสียงหัวเดี๋ยวนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายนายลูกเอ้ย
บ๊ายบายเนี่ย
บายบายเนี่ยสาม
เมื่อกันเด้อ
ผมกำใจ ไปไปมา
เดี๋ยวว่างๆสิมาเด่นน้ำเพราะว่า ช่วงนี้อันนั้นแขกมาเฮือนแล้วก็บางเทื่อก็ไปเด่นไทยก็เลยบ่มีเวลามา
เดี๋ยวช่วงเฮ็ดบอกออกเดี๋ยวสินี่ก็เอาผึ่งเดี๋ยวสิโทรบอก
ถ้ามีเผิงอยากจะมาเอามาเบิ่งเอาเผิงน้ำอยู่ โอเคเมื่อกันเด้อ
เออขอบคุณขอบใจหลายเอาสบายดีเอา
โดย อยู่ดีไม่แห้ง
เช่นกันเอา
ไปพี่น้อง
แตกบ่
ทีมงานเฮาก็สิ
ใช่อยู่ดอก ใช่อยู่ดอก
เดินทางกลับกันเด้อพี่น้อง
มีไปทางนี้เด้อ
ก็ยังอีกสุดหนึ่งเนาะสิไปแจกอยู่บ้านเฮาอีกพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณนั่น พี่แอนนี่เนาะสำหรับ เครื่องของมื้อนี้ที่ให้มาแจกเนาะพี่น้อง ก็ ขอตัวกลับบ้านก่อน ขอจบคลิปเป็นเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเมื่อหากินข้าวเนาะท่านได้กินข้าว ก็ซื้อไก่ครับ
ลมเย็นมีแห้งเนาะ
ไอ้วินแล้วก็อันนี้ คนข้างเฮือนนี่สิไปเฮ็ด
เดี๋ยว
ปิ้งกินเนาะพี่น้อง สู่ทีมงานที่มามื้อนี้ ไป ลงก็ตาลง
ป้า เลิกเป็นเลิก เลิกแห้งค่ะมองนี่ ตอนไปกับค่ะตอนมากกับค่ะ